การอาบน้ำมนต์วันเพ็ญและคาถาเสกน้ำมนต์
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะคุยกันในประเด็นหัวข้อเรื่องการอาบน้ำมนต์วันเพ็ญและคาถาเสกน้ำมนต์ ก็เนื่องจากว่าวันใกล้ๆวันนี้นะก็คือพรุ่งนี้แล้วนะครับ จะเป็นวันลอยกระทงนะครับ ในทุกปีนะครับ จะมีการอาบน้ำมนต์ในวันลอยกระทงนะจำง่ายๆ หรือว่าเรียกว่าน้ำมนต์วันเพ็ญ ในพิธีการอาบน้ำมนต์วันเพ็ญในวันเพ็ญเนี่ยนะครูบาอาจารย์แต่โบราณโบราณเนี่ยเชื่อว่าพระจันทร์ เป็น เทพผู้มีเสน่ห์อย่างอย่างแรง นะ ในหลายๆเขาเรียกว่าในหลายๆประเทศเชื่อถือเรื่องนี้นะครับว่า ดวงจันทร์เนี่ย ผู้ที่อาบน้ำมนต์วันเพ็ญ จะมีเสน่ห์มากนะครับ คราวนี้ ถ้าถามว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยทุกขึ้นสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเนี่ย ก็สามารถที่จะทำน้ำมนต์อาบได้เช่นกัน แต่ว่า ครูบาอาจารย์จะเชื่อถือว่าจันทร์วันเพ็ญ ทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าพระจันทร์มีพลังรุนแรงมาก นะแรงแรงในรอบสิบสองเดือนเนี่ย พระจันทร์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาอุด นะก็คือว่า มีความสว่างมากที่สุดในรอบปี จึงเชื่อถือกันในทุกศาสนาแล้วก็ในทุกชนชาติ นะถ้าเกิดใครเคยดูหนังจีน นะหนังจีนก็จะมีพิธีการอาบแสงจันทร์หนังไทยโบราณก็จะมีพิธีการอาบแสงจันทร์ นะหรือว่าพิธีที่แบบว่าหนังในอียิปต์ใช่ไหมก็จะมีการอาบแสงจันทร์นะเพราะฉะนั้นเองพระจันทร์เนี่ย มีความเชื่อถือเรื่องของมหาเสน่ห์มหานิยมอย่างมาก ครูบาอาจารย์แต่โบราณโบราณมาเนี่ย จึงทำพิธีอาบน้ำมนต์หรือว่าเคี่ยวสีผึ้ง ใน วันที่เป็นวันเพ็ญ นะวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยนะครับ คราวนี้มันมีความมหัศจรรย์อยู่ตรงที่ว่าในวันเพ็ญเดือนสิบสองช่วงประมาณเที่ยงคืน โดยปกติเขาบอกว่าสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับใช่ไหมครับแต่ว่า ในคืนวันเพ็ญสายน้ำจะเปลี่ยนทิศทางครับ ในช่วง เที่ยงคืน นะไหลจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย เป็นแบบนี้นะครับอยู่ชั่วขณะหนึ่ง นะครูบาอาจารย์ท่านว่าผู้ที่จะอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญ นะ มันก็มีสองแบบหนึ่ง หนึ่งอาบกลางแม่น้ำ นะสอง อาบในก็คือให้เตรียมภาชนะโอ่งหรือว่า อ่ากระมังนะครับ หรือว่าถังใส่น้ำมนต์ เสร็จแล้วเขาบอกว่าให้อยู่ในที่แจ้ง พออยู่ในที่กลางแจ้งก็คือที่โล่งๆนะ ที่ว่าพระจันทร์เนี่ยจะ ตรงหัวเราพอดีนะ มันก็จะ ไปอยู่ในกระป๋องอ่ะเป็นภาพอย่างนี้นะ เราจะเห็นภาพว่าในหลายๆคณาจารย์เนี่ยเขาบอกว่าเอาละนะ ตอนนี้พระจันทร์เนี่ยกำลังได้เที่ยงเที่ยงตรงพอดี เที่ยงคืน นะ จันทร์เที่ยงคืนนี้เป็นจันทร์แบบแรงมาก เปรียบเหมือนพระอาทิตย์ตอนกลางวัน โอ้โห มันจะสว่างมากใหญ่มาก ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยว่านี่แหละ ตอนนี้แหละกำลังแรงที่สุด ครูบาอาจารย์ในหลายๆที่เนี่ยก็จะนิยมนะครับ บางทีปลุกเสกมาตั้งแต่ เขาเรียกว่าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งก็มี บางคนก็ไปเริ่มเอาตอนสัก สี่ อ่า สามทุ่ม สี่ทุ่ม แต่จุดที่มันจะแรงที่สุดก็คือช่วงห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่ง ก็เปรียบเทียบเหมือนกับอะไร เหมือนกับช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง เห็นไหม มันจะร้อนมากใช่ไหม เที่ยงวันร้อนที่สุด บ่ายหนึ่งนี่ก็ลดลงมาแล้วนะ เขาเรียกว่าถ้าทางโหราศาสตร์บอกว่าเป็นอุจจาภิมุข เป็นมหาอุด อุจจาวิราชนะ ก็คือว่ากำลังขึ้นสูงสุด ขึ้นสูงสุด และกำลังลง บางคณาจารย์ท่านว่าท่านเอาแต่คือช่วงที่ขึ้นสูงสุดคือกำลังจะขึ้นไม่เอาลง ก็แสดงว่าตอนห้าทุ่ม นะ ปลุกเสก เที่ยงคืน ปลุกเสก พอถึงเที่ยงคืน แบบเหลื่อมๆมาหน่อย ไม่เกินเที่ยงคืนครึ่ง นะ ท่านก็เลิกปลุกเสก หรือว่าบางทีเที่ยงคืนตรง เที่ยงคืนห้านาที เที่ยงคืนเก้านาที ท่านเลิกปลุกเสก นะ ท่านถือว่า ตำแหน่งสูงสุด ไม่มีลง อ่า อันนี้ก็จะแล้วแต่คณาจารย์ คราวนี้เราจะคุยกันนะ อาจารย์เล่ามาเนี่ย ท่านผู้ชมรู้แล้วล่ะว่า เฮ้ย พระจันทร์วันเพ็ญเนี่ยมันมีเสน่ห์มาก คนธรรมดาอาบได้ไหม อ่า ก็ต้องบอกว่าอาบได้นะ เพราะว่าในโบราณโบราณเนี่ยไม่ได้มีคาถา ไม่ได้มีคาถา คนที่ไม่มีคาถาเนี่ย แค่ลงไปอาบน้ำมนต์เนี่ย หรือว่าอาบน้ำกลางแสงจันทร์เนี่ย ก็มีเสน่ห์แล้ว ได้รับพลังอิทธิพลของพระจันทร์ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีคาถาด้วย ยิ่งดีนะ ครูบาอาจารย์ในหลายๆสายในทุกๆปี จึงมีการอาบน้ำมนต์วันเพ็ญนะ โดยการที่จะมีการสวดบทพุทธคุณต่างๆใส่ลงไปด้วยนะ เพราะนั้นเองคือถ้าเราสวดมนต์เป็น ก็อิติปิโสพาหุง นี่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสวด สวดอิติปิโสพาหุงได้ นะ หรือถ้าเราสวดไม่ได้เลยล่ะอาจารย์ สวดไม่ได้ภาวนาเลยพุทโธ พุทโธ พุทโธเนี่ยนะ เออ หรือว่าเมตตาคุณังอรหังนะเมตตานี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าวันนี้นะอาจารย์จะมีคาถาที่เป็นเฉพาะ นะแล้วเดี๋ยววันนี้พิเศษให้เลยก็คือทุกทีจะบอกเป็นแบบมุกกปาฐะแต่ครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะพิมพ์ให้ขึ้นภาพขึ้นมาเลยนะแต่ว่าก็คือจะต้องเขาเรียกว่าต้องจดออกมานะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่จะเล่าก่อนนะครับเล่าก่อนว่า แล้วเขาทำอะไรได้บ้างพระจันทร์วันเพ็ญเนี่ยครูบาอาจารย์แต่โบราณโบราณนะเขาก็จะมีการทำน้ำมนต์เป็นโอ่งใหญ่ๆเลยนะเอาโอ่งเนี่ยตั้งกลางแจ้งเสร็จปุ๊บเมื่อพระจันทร์เนี่ย ตกลงเขาเรียกกลางไออ่างน้ำมนต์บ่อน้ำมนต์ตุ่มน้ำมนต์เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็เก็บเอาไว้ใช้ได้ตลอดปี ถามว่าการอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญหรือว่ามนต์ที่ใช้ปลุกเสกน้ำมนต์วันเพ็ญเนี่ย ครูบาอาจารย์เชื่อถือเรื่องมหาเสน่ห์มาก ใช้ทำน้ำหอมนะบางคณาจารย์ท่านก็เอาน้ำหอมเนี่ย มาเทเลยนะมาเทน้ำมงน้ำมันหอมเนี่ยมาเทใส่ถาดใส่กระมังไว้เสร็จแล้วก็จะทำการแบบปลุกเสก เพื่อรับอิทธิพลของพระจันทร์ เอาล่ะนะประมาณแบบนี้นะอาจารย์จะบอกคาถาแล้วล่ะรอบนี้นะคาถา แต่ว่ามีขั้นตอนนะในการที่จะทำ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน นะถังใส่น้ำใส่น้ำมนต์นะถังใส่น้ำมนต์เตรียมน้ำมนต์เลยนะครับหรือว่าบางคนก็จะใช้ตุ่มใช้กระมังก็ตามอัธยาศัย เสร็จแล้วเนี่ยนะก็เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีก็ใช้ดอกบัวนะเอาดอกบัวเนี่ยสักสามดอกห้าดอก นะ แล้วก็ หักเอาแต่ดอกมันเอาแต่ดอกไว้ แล้วก็จะมีกุหลาบนะครับดาวเรืองนะ ดอกบัวเนี่ยเราเราเป็นดอกบัวเขาเรียกดอกบัวตูมก็ได้นะครับ เตรียมเอาไว้เขาว่าครูบาอาจารย์ท่านว่าเวลาอาบน้ำมนต์เราต้องมีสบู่ใช่ไหม มันก็จะมีมนต์บทหนึ่งเขาเรียกว่ามนต์บัวบานนะแต่เดี๋ยวมนต์บัวบานเนี่ยมันจะอาจจะยาวแต่อาจารย์พิจารณาว่าจะให้ใช้ไม่ให้ใช้แต่ว่าในเบื้องต้นเอาเอาคาถาเรื่องของมหาเสน่ห์มนต์ใช้ในการอาบน้ำมนต์นะแล้วก็ใช้ปลุกเสกเครื่องหอมอะไรแบบนี้ได้หมดโอเคไหม อ่ะเรามาดูกันครับ ต่อมานะเมื่อกี้ลืมบอกนิดนึง เมื่อกี้ลืมบอกเรื่องของการการเตรียมใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึงการเตรียมแล้วเลยไปหน่อยหนึ่งการเตรียมเนี่ยมีถังมีดอกบัวมีดอกไม้ก็คือกุหลาบนะครับดอกไม้หอมกุหลาบส่วนดาวเรืองแทนนัยยะว่ารุ่งเรืองนะมีกุหลาบมีดาวเรือง มีดอกบัวเท่ากับสามอย่างนี้นะเสร็จแล้วธูปเทียนธูปสามดอกหรือเก้าดอกเทียนนะครับสามเล่มเทียนสามเล่มใช้จุดบูชาพระพุทธสองเล่ม นะธูปบูชาพระพุทธนะและอีกหนึ่งเล่มเอาไว้หยดน้ำตาเทียนลงไป นะอ่าแบบนี้นะเตรียมเตรียมเตรียมเอาไว้ เงินนะครับสิบห้าบาทนะครับเป็นค่าครู นะ วางถวายต่อหน้าพระพุทธเวลาเวลาเราทำนะเราเตรียมอุปกรณ์ตามนี้เสร็จปุ๊บ เราก็วางต่อหน้าพระพุทธ ท่องนะโมสามจบ เอาน้ำเอาไอ้ถังถังเนี้ยวางต่อหน้าพระพุทธด้วยอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอบอกกล่าวพระพุทธขอรัตนาพระบารมีแห่งพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ขอรัตนาเทวดาทั้งหลายรวมทั้งพระจันทร์เทวา ช่วยปลุกเสกน้ำมนต์นี้ให้เป็นมหาเสน่ห์ แก่ข้าพเจ้าเป็นสิริมงคล พูดแนวๆนี้นะถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันก็เพกลับไปนะเพกลับไปไปฟังหลายๆรอบแต่เดี๋ยวคาถาไอ้ ปลุกเสกของน้ำมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ อ่ะมามาจดคาถากัน พระคาถาบทนี้ท่านว่าทำน้ำมนต์วันเพ็ญให้ทำช่วงเที่ยงคืน นะก็คือ ยี่สิบสี่นาฬิกา แต่ว่าเมื่อตอนที่จะทำขณะนั้นให้เงยเงยหน้ามองท้องฟ้าอย่าให้มีเมฆมาบัง นะก็คือว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์กำลังทอแสง นะสุกสกาวบนท้องฟ้า ท่านว่าให้ตักน้ำมนต์ใส่บาตร ให้เต็มหรือว่าตักน้ำมนต์ใส่ถังให้เต็ม ตั้งกลางแจ้งจุดเทียนนะติด ปากขันน้ำมนต์ก็คือไอ้เทียนหนึ่งเล่มที่อาจารย์พูดถึงว่าให้เราเตรียมไว้เพราะว่าเรามีสามแท่งแท่งสองเล่มเรามีสามเล่มสองเล่มเราจุดบูชาพระพุทธไปแล้วนะอีกหนึ่งเล่มก็คือวางเอาไว้ทำน้ำมนต์เหมือนที่พระหยดน้ำตาเทียน และให้บริกรรมพระคาถาว่า ปุณณจันโท วิทานันตะ วิสุทธิ สาวโก วะโร พุทโธ สัทธัม มะลังสี มุนิโน มัทธะ เก สุพัง นะท่องท่องให้ขึ้นขึ้นใจนะครับท่องให้ขึ้นใจแล้วก็ใช้พระคาถาบทนี้ นะครับในการที่จะเสกน้ำมนต์ นี่ก็คือน้ำมนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของคาถา วันเพ็ญอาบน้ำมนต์วันเพ็ญต่อมาอีกบทหนึ่งเขาใช้คู่กันนะครับในการเสกดอกบัวก็คือดอกบัวเนี่ยเราวางไว้บนไอ้ขันน้ำมนต์อยู่แล้วหรือว่าถังน้ำมนต์อยู่แล้ว ให้สวดพระคาถาบทนี้ครับเป็นการแก้ทุกข์ครูบาอาจารย์ท่านว่าอาบน้ำมนต์ถ้าอาบน้ำมนต์ด้วย อิติปิโสบัวบานก็จะทำให้ทุกข์นั้นคลายลงนะครับพระคาถา มีดังนี้ครับอิติปิโสภควา มะอะอุทุกขัง กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อิติปิโสภควา อุอะมะ อุ อะนัตตาทุกขา อะทุกขาธัมมา สวาสุนามะรูปัง ทุกขัง สวาสุนามะรูปัง อนิจจัง สวาสุนามะรูปัง อนัตตา อะระหังสัมมา ติวาคะพะโท เนี่ยแหละครับ คือคาถาอิติปิโสบัวบานนะ อันนี้อย่างย้อนกลับไปเมื่อกี้นี้คาถาเสกน้ำมนต์วันเพ็ญเสกสิบห้าจบนะครับ อิติปิโสบัวบานนี้ก็เสกสิบห้าจบเช่นกันนะครับ เพราะว่าทำไมต้องสวดสิบห้าจบครับ เพราะว่าสิบห้านั้นคือกำลังของพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์นะครับ คราวนี้ตอนที่เราเริ่มพิธีเนี่ย ก็ให้เราสวดมนต์อิติปิโสพาหุง ถ้าเราสวดได้นะ ถ้าสวดไม่ได้ก็นะโมสามจบเนี่ยแหละสำคัญ เสร็จแล้วเงินสิบห้าบาทที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าให้เราเนี่ย วางไว้ที่ขันครู เช้าก็เอาเงินสิบห้าบาทเนี่ย ไปใส่บาตรหรือว่าไปทำบุญต่างๆ แล้วก็อธิษฐานขอให้ อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้กับเทวดาประจำตัวทั้งหลาย ให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แล้วขอให้เราเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น จะทำการสิ่งใดอย่าได้ติดขัด ส่วนว่าถ้าเกิดว่าเราจะปลุกเสกน้ำหอมเครื่องหอม แล้วก็เอาใส่ใส่ถาดใส่จาน จะเทหรือไม่เทก็ได้นะครับ ก็เอามาวางตาก ก็เรียกว่าตากแสงจันทร์เอาไว้ นี่คือหลักการนะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ ส่วนส่วนการลอยกระทง ก็แยกเรื่องกันไป การการลอยกระทงก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นการขอขมาต่อนางแม่เขานางแม่พระคงคา อันนี้ ก็ เขาเรียกว่าอะไรทำด้วยใจนะทำด้วยใจของเรา เอาละลองดูนะครับ สิ่งที่อาจารย์แนะนำอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ น่าจะได้ความรู้พอสมควร ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบ อาจารย์ก็ฝากนะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะ หรือถ้าท่านอยากจะดูดวงกับอาจารย์ หรือว่าอยากจะมาลงหน้าหน้าทอง อยากจะสักยันต์ก็มาได้เช่นกันนะสำนักอาจารย์อยู่ที่บางซื่อ หรือว่าถ้าจะดูทางโทรศัพท์ก็ได้เช่นกัน หรือว่าสงสัยว่าโดนคุณไสยหรือเปล่า ก็สามารถที่จะติดต่อดูดวงได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ หรือว่าไปติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่าย ข้องใจสิ่งใดติดขัดสิ่งใด ถามได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำ แต่ถ้าเกิดว่าดูดวงก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ แบบดูฟรีก็มีแต่ว่าต้องเข้าคิวรอประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน นะครับ เพราะว่าคิวยาว เพราะว่าอาจารย์เองเนี่ยออกรายการ นะครับ ส่วนสำนักอาจารย์อยู่ที่บางซื่อกรุงเทพ ถ้าใครเคยมาเที่ยวสวนจตุจักร นะครับ มาจากสวนจักรไม่ไกลครับ ท่านนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน มาลงสถานีบางซื่อครับ บอกว่าไปสำนักสักยันต์อาจารย์เอก เขาก็จะพามานะครับ ค่าครูในการสักยันต์นะครับ ถ้าอาจารย์เลือกให้ ไม่จะสักน้ำมันหรือว่าสักบึกเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าดอกไม้อีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเลือกเอง ราคาก็ตามจริงนะครับ ราคาตามจริงก็คือเริ่มต้นที่ สองพัน บาท ขึ้นอยู่กับขนาด ขึ้นอยู่กับประเภทของยันต์ นะครับ เอาประมาณแบบนี้นะ สุดท้ายนี้ก็อวยพรให้ท่านรวยๆนะครับ ทำการสิ่งใด จงสำเร็จประการ สวัสดีครับ